สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวกล้อง รถยนต์ รุ่น EK Cam GT 100 Super HD 1296P ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ข้างในกันนะคะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง ในส่วนตัวนี้นะคะ จะเป็นระบบที่บันทึกภาพตอนกลางคืนที่ชัดเจนมากค่ะ เขาเคลมไว้ว่าชัดเจนด้วยระบบ WDR ด้านในก็จะเป็นตัวกล้องค่ะ ถัดมาก็จะเป็น สายเคเบิลกับตัวกล้องด้านหลังค่ะ ที่มีขนาดความยาว 5-6 เมตร สามารถต่อจากด้านหน้าพ่วงไปด้านหลังได้สบายๆเลยค่ะ กล้องหลังนี้นะคะ มุมมอง องศาการมองเห็นจะอยู่ที่ 140 องศา และคุณภาพ จะอยู่ที่ 720p ตัวนี้จะเป็น ที่ชาร์จค่ะ เป็นถ้วยดูด เสียบตรงที่เขี่ยบุหรี่ แล้วก็มี ขา สำหรับติดกล้อง ค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันอีกครั้งนะคะ ก็จะมีกล้องพร้อมสายเคเบิลที่เป็นกล้องหลังยาว 5-6 เมตรนะคะ ถ้วย ชาร์จ สายชาร์จ ที่เสียบตรงขี้บุหรี่ แล้วก็ที่จับกล้อง แล้วก็ตัวกล้อง แล้วก็จะมีคู่มือภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ตัว body กล้องค่อนข้างที่จะพรีเมียมนะคะ ส่วนเลนส์กล้องเป็นโซนี่สามารถบันทึกภาพได้ทุกมุมมอง 170 องศา ภาพนี้คมชัดถึง 1296p และตรงปุ่มที่อยู่ข้างๆกล้องจะมี 5 ปุ่ม จะมีโหมด บวก ลบ โอเค และเมนู เราสามารถตั้งค่าได้จากตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งกันค่ะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้หน้าจอก็จะแสดงผลจากกล้องหน้าและก็กล้องหลังนะคะ ภาพคมชัดมาก HD จริงๆ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่น ปกติ 1,390 บาท เราไม่ขายค่ะ เราขาย 990 บาทเท่านั้น ทักเลย ทักเลย ด่วนด่วน